สวัสดีครับ วันนี้พอดีพี่เจเนี่ยมีข่าวตื่นเต้นสำหรับพี่เจมากเลยนะครับ ก็คือเอ่อพี่เจได้ลงคลิปใน TikTok นะ แล้วคลิปมันเป็นไวรัล แล้วก็มีทางทีมงานของ Super หนึ่งร้อย ติดต่อให้พี่เจไปออกรายการนะครับ วันนี้เป็นวันซ้อม เดี๋ยวพี่เจจะไป ซ้อมคิว ซ้อม blocking ก่อนนะครับ ว่าทางทีมงานเนี่ยเขาจะให้พี่เจไปโชว์ความสามารถอะไรในรายการนะครับ เดี๋ยวทุกคนตามไปดูกันครับ วันนี้พี่เจตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้พี่เจกำลังเดินทางไปนะครับที่สตูดิโอซุปเปอร์จิ๋วนะครับ วันนี้เป็นวันซ้อมนะครับ เขาก็ให้พี่เจไปคนเดียวนะครับ ด้วยมาตรการโควิดเนาะ พี่หยงก็ไม่ได้ไป ก็เดี๋ยวเราขับรถไปดูกันครับว่าเป็นยังไง ก็ ทางรายการติดต่อมาเนี่ยเขาก็ถามพี่เจครับว่าพี่เจถนัดเล่นอะไรบ้างสักสามอย่าง พี่เจก็บอกว่าพี่เจถนัดเรื่องของปาโป่งปาแก้ว แล้วก็ปาไม่ปักนะครับ เขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเขาคิดเกมให้ว่าเขาจะท้าให้พี่เจทำอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับว่าสตูดิโอเป็นยังไงบ้าง พี่เจนี่ตื่นเต้นมากเลยนะ ไปดูกันครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ อ๋อ นี่ไงป้ายสตูดิโอซุปเปอร์จิ๋ว เป็นถนนส่วนบุคคลนะ คนทั่วไปเข้าไม่ได้นะครับ เข้าไปเลย อ๋อ สตูดิโออยู่ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือที่เห็นเป็นตึกนะครับ ส่วนทางขวาบ้านเรือนไทยตรงนี้เป็นที่จอดรถ นี่นะครับ สตูดิโอซุปเปอร์จิ๋วนะครับ ส่วนที่จอดรถตรงนี้ ทีมงานบอกให้พี่เจมาจอดตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าไป swab จมูกกันนะครับ ตรวจ เอ ที เค ห้องเตรียมตัวสวยมากเลยครับ ดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีหญ้าเทียมด้วย น่านั่งมากๆเลย ทางรายการมีช่างแต่งหน้าให้พี่หยงด้วยนะครับ พี่หยงแต่งหน้าเสร็จแล้วหันมาหน่อย โอ้โห มีทำผมให้ด้วยนะ
เขาไม่ให้ถ่ายไม่ใช่เหรอ
สวยเลย สวยเลย
เขาไม่ให้ถ่าย
เขาไม่ถ่ายเราแอบถ่ายไง <laughs>
กินข้าวผัดกะเพรากัน นี่ไง
นี่ อร่อยเลย ก็ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมขึ้น สตูขึ้นเวที แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่เจจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ
ครับพี่เจสู้ๆนะ
จ้า วันนี้มาโชว์เกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมงานวัดครับ
สี่ครับ ห้าครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ขึ้นเหรอ
เออ
ก็ต้องอย่างนี้เลยปลาขึ้นอ่ะ
ได้ไหม
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
ก็วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้มาออกรายการ แล้วพี่ก็ถือว่าเอาโอกาสเนี้ย ขอหยงแต่งงานเลย
โอ้โห
ตอนนี้ก็ไปถ่ายรายการมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแวะกินหมูกระทะก่อน แล้วเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง เป็นไงบ้างพี่หยง วันนี้ไปออกรายการมา
อืม ก็ถามความรู้สึกใช่ไหมคะ
อืม
อ่ะก็คือวันเนี้ยรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าแบบเฮ้ย เฮ้ยเรามีเซอร์ไพรส์หลายอย่างนะแบบว่าเฮ้ยพี่เจเก็บไว้ได้ยังไง เออแบบว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะแบบซึ่งเป็นแบบเซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์มาก
อืม อื
เออแบบเขาเก็บไว้แบบได้นานมากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดี
ม
ไม่คิดว่าจะแบบว่า อาจจะมี moment เซอร์ไพรส์เขาแบบนี้
อืม อืม
อืมก็ขอบคุณป้านะ
ใช่
อืม
ก็ทุกขั้นตอนติดพี่เจติดต่อคุยกับทีมงานไว้ครับว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องลับสุดยอดเลยไม่ให้พี่หยงรู้
อืม
พี่เจก็ตีเนียนไปเรื่อย บางทีพี่หยงก็โกรธนะโกรธพี่เจ เอ๊ะทำไมพี่เจเยอะจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นความลับอะอยากให้พี่หยงเขาแบบ
ใช่
เออเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับ
ใช่ ซึ่งสำเร็จ <laughs> ใช่สำเร็จแล้วก็รู้สึกดีใจนะดีใจมากเลยที่แบบว่าอืม
สำเร็จนะ
แล้วก็ดอกไม้น่ารักสวยมากเลย
อ่าแล้วได้อะไรอีกแล้วได้อะไรอีก
ชอบดอกไม้ หึ อ๋อแล้วได้แหวน
เออได้แหวนด้วยได้แหวนด้วยนะครับ โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้เนาะ โอเคใครใครชอบคอนเทนต์งานวัดเดี๋ยวเราก็จะไปเจองานวัดต่อนะครับนะสำหรับใครดูคลิปนี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่เจพี่หยงด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปเล่นงานวัดกันต่อโอเค
อืม ค่ะ ไปเลยค่ะ
จ้าบ๊ายบายครับ <laughs>
ตาเจพาเล่น